สวัสดีครับ นี่คือ Insight News การเมืองใหม่หรือแค่ดัดจริต หมออั้มกังขาก้าวไกลจี้เปิดข้อมูลสอบสสคุกคามทางเพศ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 หมออั้ม อิราวัต อารีกิจ อดีตนักร้องชื่อดังและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า สิ่งที่พรรคก้าวไกลควรทำคือ เปิดเผยข้อมูลและวิธีการตรวจสอบสสที่โดนร้อง เรื่องการคุกคามทางเพศผู้อื่น หากจะปิดชื่อหรือปกปิดข้อมูล ก็ปิดแค่เหยื่อ และรายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่จำเป็นต่อคดี ไม่อย่างนั้นที่ผ่านมาที่บอกว่าเป็นการเมืองใหม่ ที่บอกว่าเป็นพรรคโปร่งใส บริสุทธิ์ บลาบลา ผมจะถือว่าเป็นแค่ความดัดจริตทางการเมือง พูดไปงั้นๆ พูดไว้ก่อน ทำไม่ได้ช่างมัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ